สนับสนุนข่าวโดยผลิตภัณฑ์ Green A Green B 085 776 0606 085 776 0707 สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งกับผมตูนวรัตน์นะครับและนี่คือรายการรอบรู้ข่าวเกษตรครับเรื่องที่จะนำเสนอวันนี้เป็นเรื่องถ่านชีวภาพจากเศษวัสดุทางการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรที่ชมรายการของเราอยู่นี่เองนะครับมีการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับเกี่ยวกับความคืบหน้าโครงการผลิตถ่านชีวภาพไบโอซาเพื่อการปรับปรุงบำรุงดินที่เสื่อมโทรมให้สามารถใช้ในการเพาะปลูกได้นะครับตอนนี้เนี่ยหลังจากได้ข้อสรุปถึงความเป็นไปได้ในการดำเนินการแล้วเนี่ยอยู่ในช่วงศึกษาการใช้ประโยชน์ในการเพาะปลูกพืชจริงๆแล้วนะฮะถ่านไบโอซานี้เดี๋ยวผมย้อนเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่ามันมาจากไหนนะฮะมันมาจากการเผาของพวกข้าวโพดซังข้าวแกลบไม้ล้มลุกแล้วก็พวกมูลสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัวหมูหรือว่าไก่คือทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นวัสดุธรรมชาติหมดเลยนะครับเวลาเผาเนี่ยมันมีความชื้นมากก็เลยเกิดควันมากนะฮะเขาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการนำวัสดุที่ว่าเนี่ยไปตากแดดให้แห้งก่อนแล้วค่อยทำการเผาถ่านที่ได้เนี่ยจะต้องผ่านอุณหภูมิประมาณสัก 450 ถึง 600 องศาเซลเซียสนะครับซึ่งการควบคุมอุณหภูมิระดับนี้ก็จะทำให้ได้ถ่านชีวภาพที่ดีมีคุณสมบัติเหมาะในการนำมาปรับปรุงบำรุงดินได้ดีที่สุดนะครับการเผาแต่ละครั้งต้องใช้เวลาประมาณ 1 วันหรือว่า 24 ชั่วโมงหลังจากนั้นก็ปล่อยให้มันเย็นลงตามธรรมชาตินะฮะแล้วก็นำมาย่อยนำมาบดให้มีขนาดเล็กเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปถ้าทำได้สำเร็จตามนี้เนี่ยก็จะสามารถลดต้นทุนลดการใช้ปุ๋ยเคมีทุนการผลิตสำหรับพี่น้องเกษตรกรก็จะลดลงตามไปด้วยนะฮะแต่ว่าลำดับต่อจากนี้เนี่ยเขาก็ต้องมีการศึกษานะครับว่าถ่านแบบไหนใช้กับดินแบบไหนแล้วก็ปลูกพืชชนิดไหนจะดีที่สุดเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรไทยแต่ละที่ก็มีการปลูกพืชด้วยดินที่ต่างกันชนิดพืชที่ต่างกันในแต่ละพื้นที่นะครับตอนนี้ก็เลยอยู่ในขั้นตอนศึกษาปรับปรุงเพื่อให้ได้ผลผลิตที่สมบูรณ์แบบที่สุดของพี่น้องเกษตรกรนั่นเองนะฮะคือในเรื่องการบำรุงดินเนี่ยยังเอาไปใช้จริงได้ไม่เต็มที่แต่ตอนนี้ที่คนเอาไปใช้แล้วก็คือเอาไปใส่ในรถเอาไปใส่ในตู้เย็นเพื่อดูดกลิ่นแล้วก็ดูดความชื้นนะครับกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากเลยตอนนี้นี่เป็นประโยชน์ของถ่านชีวภาพหรือว่าไบโอซาที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับสวัสดีครับ